ขอเชิญครูกรค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา เป็นเขาเรียกอะไรนะ ให้กำลังใจกันแล้วกันเนาะว่าเส้นทางที่ผม เริ่มที่มาเจอคุณครูเมตตาเนี่ยมาได้อย่างไร เพราะว่าวันนี้ผมต้องการพูดจากการให้นะ ให้แบบสุดหัวใจ แล้วก็ ให้แบบจิตสู่จิตเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งท่านที่อยู่ทางบ้าน โดยปกติส่วนตัวของผมเนี่ย ผมไม่ยุ่งเรื่องธรรมะเนาะ คือ จนมาวันหนึ่งอะ เมื่อปีที่แล้วนี่แหละ ผมอะ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เจอคนแก่หรือว่าผู้สูงวัยอะที่แบบหาบของขายอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบของมันก็ไม่จะเราเป็นของที่เราไม่จำเป็นด้วย แต่เราก็ต้องช่วยเขาซื้อเพราะเราสงสาร แล้วก็สมมติว่าซื้อยี่สิบให้แบงค์ร้อยก็ไม่เอาทิป เอ้ยก็ให้ทิปเขาไปเลยอะไรประมาณเนี้ยเพราะต้องการอยากช่วย แต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมณตอนนั้นจะช่วยเขาได้อย่างไร คือทำได้เท่านั้นจริงๆ ก็เริ่มมา ฟังจาก YouTube ฟังธรรมะอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเนื่องด้วยณตอนนั้นน่ะ โอ้ยตัวเราก็ยังเอาตัวไม่รอด เราจะช่วยเขายังไงได้อะไรประมาณเนี้ย คือผมจะเซนซิทีฟกับผู้สูงวัยเนาะ ก็จนมาวันหนึ่งเมื่อเดือนสามของปีที่แล้วเดือนมีนา ก็บังเอิญได้เจอพบกับครูเมตตา ตอนนั้นผมก็ฝึกทางด้านสมาธิอยู่นี่แหละ ก็ประมาณสามเดือนกว่า ก็เอ๊ะจะทำยังไง ครูเมตตาท่านก็ไลฟ์สดพอดี อี พี หนึ่ง อี พี สอง ผมเจอครูเมตตาโดยความบังเอิญ ก็วิ่งไปนะ ก็วิ่งไปก็ไปแซวนั่นแหละ ยังอยู่ไหมคะอะไรเงี้ย แล้วครูเมตตาก็ถามว่าเป็นไงบ้าง ฟังแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย ฟังถึงตอนไหนอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็ตกใจ อุ๊ย แต่จริงๆฟัง ฟังจำได้ว่าหลวงปู่ชาน้ำไหลนิ่ง จำได้ประโยคเดียวนะตอนนั้น คราวนี้ก็กลับบ้าน หลังจากนั้นก็ตั้งใจ คือแบบ อยาก อยากเอาเทคนิคผมเอาไปใช้เลยนะ อยากให้ทุกคนเอาไปใช้ ฟังอ่ะ ให้ ให้มันลงที่ใจนะ ลงที่จิตให้ได้ เพราะครูเมตตาถ่ายทอดจากจิตสู่จิต ผมเจอครูเมตตา เมื่อเดือนสามเนาะ ไปปลายเดือนสาม ผมก็เริ่มมีเขาเรียกว่าพุทธภาวะ พูดไปเลยก็ได้ ไม่ ไม่ ไม่อยากครับ ก็อยากให้ทุกคนนะเป็นกำลังใจ คือระหว่างนั้นน่ะ พอ อี พี สาม อี พี สี่ ออก ผมก็ ไลน์เปิดวิดีโอคอลคุยกันกับครูเมตตานี่แหละ ผ่านทางลูกศิษย์ก่อน แล้วก็ คุยกับครูเมตตา เนี่ย ผมก็ถามทุกคนในห้องเนี้ยถ้าใครเข้ามาใหม่ๆอ่ะน่าจะเหมือนกันทุกคนก็คือ มันง่ายอย่างนี้จริงๆเหรอผมก็ถามเหมือนกันนะตอนนั้น มันง่ายจริงๆอย่างนี้เหรอครับครูเมตตาใช่มันก็อย่างนี้แหละผมก็ถามต่อมันแค่นี้จริงๆเหรอผมก็เลยโอเคเอาเชื่อครูเมตตาก็ได้ก็ฝึกแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะผมจัดเวลาของผมอะผมทำงานประจำใช่ไหมครับหลังเลิกงานผมก็จะฟังคลิปครูเมตตาตอนนั้นมีประมาณ สี่ห้า คลิปอะ ไม่ถึงหกคลิปด้วยนะตอนนั้นฟัง อี พี หนึ่งใหม่ อี พี สองวันที่สอง อี พี สามวันที่สามเนี้ยวันละชั่วโมงฟังด้วยจิตว่างนะครับ ฟังไปฟังมาระหว่างนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยฟังจบแล้วก็เตรียมตัวเข้านอนแต่ มันมีอยู่วันหนึ่งเนาะฟังเสร็จอะไรเสร็จเตรียมตัวอาบน้ำที่จะเข้านอนแล้ว เหมือนที่ครูทำให้ดูเลย ที่มันอย่างเงี้ยเกาะกันอยู่ประมาณเนี้ย วันหนึ่งไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ฟังด้วยวันนั้น กำลังเดินไปครูเมตตาน่าจะจำได้เพราะวันนั้นนะก็โทรไปถามเรื่องสภาวะธรรมอันนี้แหละมันเป็นมันคืออะไรแต่เราก็รู้อยู่กับใจแล้วแหละว่ามันคืออะไร ก็ปรากฏว่า ไอ้ตัวเนี้ย มันหลุดออกจากกันจริงๆอันนี้เป็นฝั่งขันธ์ห้านะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นรูปร่างของเราความคิดของเราปรุงแต่งทั้งทั้งหลายแหละกับตัวจิตว่างเนี้ย มันหลุด แล้วค่อยๆมาดู เห็นเราไปเปิดตู้เย็นเห็นเราหยิบน้ำกินน้ำเห็นความคิดที่ยิบยับยิบยับยิบยับที่บอกโอ้โหปรุงแต่งเก่งมากเก่งมากอ่ะเออ เห็นอย่างนั้น เฮ้ย ที่ผ่านมานี่เราคิดว่าเราเป็นเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ย เราเข้าใจผิดมาตลอดแต่ตอนนั้นยังไม่มีปัญญาที่รู้ขนาดนี้นะก็ต้องถามครูเมตตา ท่านถึงแบบบอกเอออันนี้แหละเขาเรียกว่าสิ่งที่ นั่นแหละที่ ท่านท่านพบเจอณวันนั้น อ่า ก็ถึงบอกไงว่าถ้าทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ยังยึดในแนวทางแล้วก็มีกำลังใจเต็มนะอันนี้สำคัญมากเลยฟัง ครูพูดอะไรแล้วก็ ฟังจากจิตสู่จิตนะไม่ลบสมองทิ้งไปเลยฟังเข้าสู่ตรงจิตนะนะ มันมันก็จะถือว่าได้เร็วแล้วก็ที่สำคัญคือมีธรรมวินัยแล้วก็อย่าประมาทในธรรมเพราะสิ่งที่ผมต้องการตั้งแต่แรกก็คือ ตั้งไว้ก็คืออยากช่วยเหลือคนนี้แหละโดยเฉพาะผู้สูงวัยถ้า เป็นของผมนะเพราะว่าเขามีเวลาเหลือน้อยบนโลกใบนี้อย่างน้อยๆอยากให้เขาเนี่ย ไปแบบสงบแล้วก็แบบไม่ต้องมา วนเวียนในวัฏฏะแห่งนี้อีกต่อไป เห็นไหมครับทุกท่าน เสียงที่ผมพูดเนี่ยให้ญาติธรรมฟังที่ได้ฟังน้อมตามไอ้ฟังตามผมไปเรื่อยๆเนี่ย ใครเห็นได้ไหมว่า เสียงเขาปรากฏแล้วเขาก็สลาย ใครเห็นได้อย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรเลย มันไม่เหลืออะไรเลย ถ้าใครเห็นได้ว่าสิ่งที่ผมพูดปรากฏแล้วก็สลายหายไป เห็นได้อย่างเงี้ยผมสาธุเลยครับสวัสดีครับ สาธุสาธุ